ข้อที่3ครับจากการสำรวจเกี่ยวกับอายุมีหน่วยเป็นปี ของคนงานจำนวน50คน ของบริษัทก่อสร้างรุ่งเรือง พบว่าคนงานมีอายุ ต่ำสุด20ปี และอายุสูงสุด49ปี มีคนงานที่มีอายุต่ำกว่า25ปี จำนวน8คน ต่ำกว่า25ปีคือเป็น25ปีได้ไหมไม่ได้เป็นได้มากสุดคือ24ปี ถูกไหมครับ มีคนงานที่อายุต่ำกว่า30ปีเขาว่าต่ำกว่า30ปีเป็น30ปีได้ไหมไม่ได้ อย่างน้อยสุดต้องเป็น29ปี จำนวนคนงานที่อายุต่ำกว่า35ปีมี35คน น้อง หลังเลข20ช่วยเขียนคำว่าคนตกคำว่าคนไป อายุต่ำกว่า30ปี20คน จำนวนคนงานที่มีอายุต่ำกว่า35ปีมี35คน จำนวนคนงานที่มีอายุต่ำกว่า40ปี มี42คนจำนวนคนงานที่มีอายุต่ำกว่า45ปีมี47คนและจำนวนคนงานที่อายุต่ำกว่า50ปีมี50คน มันคล้ายโจทย์เมื่อวาน นักเรียนที่ได้คะแนน น้อยกว่าหรือเท่ากับ10คะแนน มี5คน นักเรียนที่ได้คะแนนต่ำน้อยกว่าหรือเท่ากับ20คะแนนมี8คน ไอ้8คนนั้นรวม5คนแรกแล้ว เพราะฉะนั้นชั้นที่2ก็จะเหลือ3คนเหมือนเมื่อวานอ่ะ ที่เราต้องเอาตัวเลขที่โจทย์บอกมาไปลบกับตัวเลขก่อนหน้า เราจึงจะได้ ว่าความถี่ของชั้นถัดไปมันกี่คนจำได้ไหมเมื่อวาน คล้ายๆโจทย์เมื่อวานเลยครับจุฑามาศ พร้อมนะครับจงสร้างตารางแจกแจงความถี่ลองเขียนเองหวา หน้า23มันลองเขียนเองหวา ใครจะเขียนตารางแจกแจงความถี่ถูกบ้างลองเขียนหวา อายุเป็นปี เด็กนครเป็นไงบ้างเวลากลับถึงหอแล้วหลับเลยไหม มันเหนื่อยไหมเหนื่อยนะแต่มันเริ่มอยู่ตัวแล้วนะ หากว่า นายเจ็บ หากว่าน้องเหนื่อยพี่ก็เหนื่อย เหมือนกัน เพื่อนต้องเหนื่อยด้วยกัน จะทิ้งกันได้ไง ขอบล่างขอบบน ขอบล่างขอบบน เวลาจะเขียนฮิสโตแกรมเนี่ยมันต้องมีคอลัมน์ของขอบล่างขอบบนเสมอเลยเพราะข้อมูลเนี่ย เขาจะเอาขอบล่างขอบบนเนี่ยไปเขียนฮิสโตแกรม น้องครับอายุ น้อยที่สุดนั้น น้อยที่สุดคือ20 ปี สูงสุดคือ49แต่ยี่พี่บอกว่าต่ำกว่า25คือเป็น25ไม่ได้คือ20 21 22 23 24 25ไม่ได้ต่ำกว่า25คือเป็น25ไม่ได้แสดงว่าตั้งแต่20ถึง24มีอยู่ ทำไมต้อง20อ่ะทำไมไม่19เพราะโจทย์บอกมาไงว่าต่ำสุดคือ20 ปี20ถึง24จึงต้องมี8คน8คน ต่อไป25ต่ำกว่า30คือเป็น30ไม่ได้ต้องเป็น29ใครบอก25ถึง29มี20คนยังไม่ถูก ใครบอกมี20คนยังไม่ถูกต้องเอา20ไปลบ8ได้อะไร12ต่อไป30ใครบอกถึง35ยังไม่ถูกต่ำกว่า35เป็น35ไม่ได้ ต้องเป็น34ใครบอกว่า30ถึง34เป็น35คนยังไม่ถูก เพราะไอ้35คนนั้นน่ะมันรวมไอ้20คนนี้อยู่ด้วยจึงต้องเอา35ลบ20เหลือ15 35ถึง ใครบอกถึง40ยังไม่ถูกต้องถึง39มี42คนใครเขียนว่า42ผิด ต้องเอา42ลบไอ้35คนนี้ เหลือ7ต่อไป40ใครบอกว่าถึง45ยังไม่ถูกต้องถึง44ใครบอกพี่ว่า47คนยังไม่ถูกต้องเอา47ลบ42เหลือ5คน ต่อไป3 4 5 45ถึง49ซึ่งมากสุด ใครบอกพี่ว่ามี50คนยังไม่ถูกเอา50ลบ47เหลือ3คน ใต้ช่องจำนวนคนงานเขียน n n จะต้องได้50ขอบล่างขอบบนพี่น้องคิดเองเดี๋ยวพี่เฉลยนะครับ ลองเขียนดูครับขอบบนขอบล่าง ลองเขียนดูครับเด็กคอน กินลูกอมคอน พี่หลงไม่ใส่แว่นแล้วนะแว่นหายเหรอ อยู่ในเป๋า อยู่ในเป๋าเหรอ ขอบล่างขอบบน ขอบล่างขอบบนครับ อยู่ที่ไหน แว่นตาผีหลวง ขอบล่างครับเฉลยครับ 19.5 ครับ 24.5 24.5 29.5 29.5 34.5 34.5 39.5 39.5 44.5 44.5 49.5 ฮิสโตแกรม น้องครับ ลักษณะเดียวกับ ข้อตะกี้เลยนะครับ ตรงนี้คือมีการลดระยะนะ น้องก็ไปเขียนฮิสโตแกรมมานะถ้ามองไม่เห็นจุดด้านล่างของแนวแกนนอนนั้นน้องก็ใช้ไม้บรรทัด สร้างฮิสโตแกรมออกมาเป็นแท่งๆอย่างนี้แล้วใช่ไหมแล้วน้องก็จุดที่กึ่ง จุดที่จุดกึ่งกลาง จุดที่จุดกึ่งกลาง แล้วน้องก็ทำไมลากเส้นต่อจุดกึ่งกลางใช่ไหม ลากเส้นต่อจุดกึ่งกลาง แค่นั้นเอง นะครับไอ้ส่วนตรงนี้พี่ให้น้องไปเขียนเองก่อนนะครับนะเดี๋ยวน้องจะได้พักผ่อนโอเคนะครับน้องๆครับขอบคุณทุกคนมากนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ